กูนั่งทำเพลง all day all night smoke weed กัญชากันตามสไตล์ เขียนบทกวีให้มันมีความหมาย นี่มันควันอะไรอะบอกฉันได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าควันอะไร เห็นเพื่อนซี้กำลังจะ get high นั่งดูดพันลำอยู่ที่ริมหาดทราย อยู่กับ my friend แม่งคงจะสบาย แต่มันคงจะดีถ้ามีเธออยู่ข้างกาย เปิด beat chill chill ฟังเพลงออนไลน์ check in ในผับ have fun tonight จากคืนนี้หนูยังไม่มีใคร โปรดมาหาพี่ได้ไหม พี่จะพาหนูไป check is my right เมื่ออยู่กับพี่หนูไม่ต้องทำอะไร ถ้าหากว่าหนูนั้นยังไม่มีใคร ให้พี่คนนี้ไปดูแลได้ไหม เพราะว่าตอนนี้พี่เองก็ไม่มีใคร ถ้าหากว่าหนูต้องการพี่ไง อยากให้หนูนั้นเลือกพี่ต้องทำแบบไหนสุดท้ายถึงเวลาพี่ก็ยังเข้าใจ พี่เข้าใจหนูพี่ไม่ได้โวยวาย ได้พบกับหนูครั้งแรกที่พัทยาพาหนูไปนั่งเล่นกินข้าวที่หาดวอนนภาพระอาทิตย์ตกดินมันคงถึงเวลาถ้ามีโอกาสขอฟักได้ไหมเธอ และต่อจากนี้ต่างคนต่างไป ถ้ามีวาสนาเราคงได้พบเจอ Alright, alright Smoking weed all the night.